การยกพลขึ้นบกของทหารนาวิกโยธิน เป็นปฏิบัติการทางทหารที่สำคัญ ซึ่งหมายถึงการเคลื่อนย้ายกำลังพลและยุทโธปกรณ์จากเรือสู่ชายฝั่ง เพื่อเข้ายึดครองพื้นที่หรือปฏิบัติภารกิจอื่นๆบนบก เหตุผลที่ต้องทำการยกพลขึ้นบก การยึดครองพื้นที่อาจเป็นเกาะ ชายฝั่งหรือแม้แต่แผ่นดินใหญ่ของประเทศอื่น การให้ความช่วยเหลือ ในกรณีเกิดภัยพิบัติเช่นแผ่นดินไหวสึนามิหรือเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัย การฝึกซ้อมเพื่อพัฒนาทักษะและความพร้อมของกำลังพล ขั้นตอนการยกพลขึ้นบก หนึ่ง จุลภาค การวางแผน กำหนดเป้าหมาย กำลังพล ยุทโธปกรณ์ เส้นทางและเวลาที่แน่นอน สอง จุลภาค การเตรียมกำลังพล ตรวจสอบความพร้อมร่างกายและอุปกรณ์ของทหาร สาม จุลภาค การเคลื่อนย้ายกำลังพล ขนส่งกำลังพลและยุทโธปกรณ์จากฐานทัพเรือไปยังพื้นที่ปฏิบัติการ สี่ จุลภาค การยกพลขึ้นบก ใช้เรือลำเลียง เฮลิคอปเตอร์ หรือยานพาหนะอื่นๆ เพื่อนำกำลังพลขึ้นฝั่ง ห้า จุลภาค การยึดครองพื้นที่ เข้ายึดครองพื้นที่เป้าหมายตามแผนที่วางไว้ ความสำคัญของการยกพลขึ้นบก แสดงแสนยานุภาพทางทหาร สร้างความเข้มแข็งให้กับประเทศ รักษาผลประโยชน์ของชาติ ป้องกันภัยคุกคามจากภายนอก ช่วยเหลือผู้ประสบภัย สร้างความสัมพันธ์อันดีกับประเทศเพื่อนบ้าน ปัจจัยที่ส่งผลต่อความสำเร็จของการยกพลขึ้นบก การวางแผนต้องรอบคอบและครอบคลุมทุกมิติ สภาพอากาศ อากาศเลวร้ายอาจส่งผลต่อการปฏิบัติงาน ความพร้อมของกำลังพล กำลังพลต้องมีความแข็งแกร่งทั้งร่างกายและจิตใจ การสนับสนุนทางอากาศ การสนับสนุนจากเครื่องบินรบและเฮลิคอปเตอร์มีความสำคัญ ตัวอย่างการยกพลขึ้นบก สงครามโลกครั้งที่สอง การยกพลขึ้นบกที่นอร์มังดี ปัจจุบัน การฝึกซ้อมยกพลขึ้นบกของกองทัพเรือไทย หมายเหตุ การยกพลขึ้นบกเป็นปฏิบัติการทางทหารที่ซับซ้อนและต้องใช้ทรัพยากรจำนวนมาก ยานรบที่ใช้ในการยกพลขึ้นบกของไทย กองทัพเรือไทยมีหลากหลายยานรบที่ออกแบบมาเพื่อสนับสนุนการปฏิบัติการยกพลขึ้นบก ซึ่งแต่ละชนิดก็มีบทบาทและความสามารถที่แตกต่างกันไป เพื่อให้การปฏิบัติการเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพและบรรลุวัตถุประสงค์ หนึ่ง เรือยกพลขึ้นบก Landing Ship Tank แอล เอส ที บทบาท เป็นเรือที่ออกแบบมาเพื่อขนส่งกำลังพล ยานเกราะและอุปกรณ์ทางทหารจากเรือสู่ชายฝั่ง ลักษณะ มีขนาดค่อนข้างใหญ่ มีท้องเรือที่แบนราบเพื่ออำนวยความสะดวกในการขึ้นลงของยานพาหนะ ตัวอย่าง เรือหลวงสีชังและเรือหลวงสุรินทร์ สอง เรืออเนกประสงค์ยกพลขึ้นบก Landing Platform Dock แอล พี ดี บทบาท มีความสามารถหลากหลายทั้งการขนส่งกำลังพลยานเกราะเฮลิคอปเตอร์ และยังสามารถทำหน้าที่เป็นฐานปฏิบัติการเคลื่อนที่ได้อีกด้วย ลักษณะ มีขนาดใหญ่กว่า แอล เอส ที มีอู่เรือที่สามารถจมลงได้เพื่อปล่อยเรือขนาดเล็กลงไปปฏิบัติการ ตัวอย่าง เรือหลวงอ่างทองและเรือหลวงช้าง สาม ยานสะเทินน้ำสะเทินบก Amphibious Assault Vehicle เอ เอ วี บทบาท ใช้สำหรับขนส่งกำลังพลและอุปกรณ์เข้าสู่ชายฝั่งในระยะใกล้ สามารถเคลื่อนที่ได้ทั้งบนบกและในน้ำ ลักษณะ มีล้อและใบพัดสำหรับขับเคลื่อน มีประตูท้ายขนาดใหญ่สำหรับขึ้นลงของกำลังพล สี่ เฮลิคอปเตอร์ บทบาท ใช้สำหรับขนส่งกำลังพลพิเศษเข้าทำการลาดตระเวนและให้การสนับสนุนทางอากาศในการยกพลขึ้นบก ลักษณะ มีความคล่องตัวสูง สามารถขึ้นลงในพื้นที่ที่จำกัดได้ ปัจจัยที่ส่งผลต่อการเลือกใช้ยานรบ ระยะทาง หากระยะทางจากเรือสู่ชายฝั่งไกล จะนิยมใช้เรือยกพลขึ้นบกขนาดใหญ่และเฮลิคอปเตอร์ สภาพภูมิประเทศชายฝั่ง หากชายฝั่งเป็นโคลนหรือทรายจะนิยมใช้ยานสะเทินน้ำสะเทินบก ขนาดของกำลังพลและยุทโธปกรณ์ จะกำหนดขนาดและจำนวนของยานรบที่ต้องใช้ การฝึกซ้อม กองทัพเรือไทยมีการฝึกซ้อมการยกพลขึ้นบกอย่างสม่ำเสมอ เพื่อให้กำลังพลมีความพร้อมและทักษะในการปฏิบัติงานจริง โดยการฝึกซ้อมจะครอบคลุมทุกขั้นตอน ตั้งแต่การวางแผนการเตรียมกำลังพล การเคลื่อนย้ายกำลังพล และการยึดครองพื้นที่ สรุป ยานรบที่ใช้ในการยกพลขึ้นบกของไทยมีความหลากหลาย เพื่อให้สามารถรองรับภารกิจที่แตกต่างกันไป การเลือกใช้ยานรบจะขึ้นอยู่กับปัจจัยหลายประการ เช่นระยะทางสภาพภูมิประเทศและขนาดของกำลังพล